หนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพหนึ่งผลิตภัณฑ์
สร้างอาชีพ สร้างสรรค์ สร้างรายได้
ขอเสนอกล้วยฉาบทำด้วยใจ
นำไป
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 ใช้
ใช้
ใช้สู่
สู่อาชีพ
สู่อาชีพ
อาชีพ
ใน
ในอนาคต
ใน
อนาคต
สวัสดีค่ะพวกเรามีความยินดีอย่างยิ่งจะนำทุกท่านไปสู่การเรียนรู้การงานอาชีพหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพของโรงเรียนบ้านใหม่ทองประเสริฐสวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภลักษณ์ละผิว
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปัฐมาพร คัชมาศ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายประกฤษ ศรีรักษา
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักความเป็นมาของโครงงานนี้กันเลยนะคะ ชุมชนละแวกข้างเคียงของโรงเรียนบ้านใหม่ทองประเสริฐ มีอาชีพทำการเกษตร ทำไร่ทำนากันส่วนมาก ทางโรงเรียนจึงเห็นความสำคัญ จึงได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการทำการเกษตร เช่น การปลูกผักสวนครัวในแปลงเกษตรพอเพียง และหนึ่งในนั้นมีการปลูกกล้วยน้ำว้า เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวทางเราได้เล็งเห็นว่ากล้วยน้ำว้าสามารถสร้างเป็นมูลค่าได้ เราจึงนำมาแปรรูปได้เป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนในชื่อว่ากล้วยฉาบรสเลิศค่ะ
เมื่อเราทราบที่มาของโครงงานกันแล้ว เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรากันนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราคือเรานำกล้วยน้ำว้าของโรงเรียนที่เราได้ปลูกไว้มาแปรรูป ซึ่งการแปรรูปคือการเก็บรักษาอาหารที่ทำให้อยู่ได้นานโดยไม่บูดเสีย การแปรรูปกล้วยของเราคือกล้วยฉาบครับ คือนำกล้วยไปทอดให้กรอบ แล้วนำมาคลุกกับผงปรุงรสต่างๆ เพื่อให้ได้เกิดรสชาติอร่อยถูกปากคนรับประทานนั่นเองครับ
ขั้นตอนในการทำกล้วยฉาบปรุงรสของเรา เราได้ยึดหลักการทำงาน PDCA มาใช้ ได้แก่ 1. P Plan คือการศึกษาการแปรรูปกล้วยน้ำว้า ตลอดจนการวางแผนในการทำงาน 2. D Do คือการลงมือปฏิบัติ 3. C Check การตรวจสอบผลิตภัณฑ์ของเราว่าได้คุณภาพไหม และ 4. A Action ผลิตภัณฑ์ของเราพร้อมที่จะเข้าสู่ท้องตลาด และนำผลที่ได้มาประเมินแก้ไขเพื่อพัฒนาต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกล้วยฉาบปรุงรสกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนำกล้วยน้ำว้าหาบมาตัดหัวตัดท้ายออกค่ะ และนำมาปอกเปลือกและแช่ในน้ำปูนแดงไว้ 15-30 นาที เพื่อไม่ให้กล้วยของเราดำนั่นเอง และนำกล้วยของเรามาสไลด์เป็นชิ้นบางๆค่ะ แล้วเราจะได้ลักษณะของกล้วยมาเช่นนี้เลยนะคะ และขั้นตอนนี้ต้องอาศัยความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีการใช้มีดนั่นเองค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันปาล์มลงไป รอจนกว่าน้ำมันปาล์มจะร้อนจัดนะครับ จากนั้นนำกล้วยของเราที่สไลด์แล้วนำมาทอดลงในกระทะ เราจะใช้ตะหลิวในการคนเพื่อไม่ให้กล้วยของเรานั้น ติดกันหรือว่าติดกระทะนั่นเองครับ ในการทำขั้นตอนนี้เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะอาจจะถูกน้ำมันกระเด็นใส่ก็ได้ครับ เมื่อกล้วยของเรามีสีเหลืองทองแล้ว เราจะตักขึ้นมาแล้วใส่ลงในถาด เพื่อที่จะสะเด็ดน้ำมันออกนั่นเองครับ จากนั้นพักกล้วยของเราให้เย็นลง แค่นี้ก็น่ารับประทานแล้วใช่ไหมครับ
แต่เราสามารถทำให้กล้วยของเรานั้นน่าทานมากยิ่งขึ้น ด้วยการปรุงรสค่ะ นำกล้วยที่ทอดแล้วมาปรุงรส โดยนำกล้วยใส่ภาชนะขนาดใหญ่หรือกะละมัง แล้วโรยด้วยผงปรุงรสที่ต้องการ คือรสปาปริก้าและรสชีส เพราะทั้งสองรสนี้ผ่านการสำรวจว่าเป็นรสชาติที่ผู้บริโภคชื่นชอบมากที่สุด จากนั้นก็คนหรือเขย่าให้กล้วยกับผงปรุงรสคลุกเคล้าเข้ากันค่ะ แบบนี้นะคะ
และขั้นตอนสุดท้ายคือการบรรจุพร้อมต่อการจัดจำหน่ายในสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียนและชุมชนตลอดจนจัดเป็นกระเช้าของขวัญในโอกาสต่างๆค่ะ แพ็กเกจสวยงาม ถุงนี้เพียงแค่ถุงละ 35 บาทค่ะ ปริมาณ 120 กรัม ขายราคาพิเศษ 3 ถุงร้อยค่ะ ส่วนราคาขายสำหรับนักเรียน ถุงนี้ราคาเพียงแค่ถุงละ 5 บาทค่ะ ปริมาณ 25 กรัม ส่วนใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทาง Facebook ของโรงเรียนบ้านใหม่ทองประเสริฐได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กล้วยฉาบรสเลิศของพวกเรา น่ารับประทานกันไหมครับ ในการจัดทำโครงงานครั้งนี้ เป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้การงานอาชีพ Active Learning ที่ใช้โครงงานเป็นฐานการเรียนรู้ Project Based Learning ที่สามารถสร้างความรู้และนำไปต่อยอดในอนาคตได้ครับ พวกเรา3คนต้องขอขอบคุณ นายวิญญูดวงมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่ทองประเสริฐ และครูที่ปรึกษาโดยครูสุริยะสารพันลำ และครูณัฐนิชจุ้ยขำ ที่คอยให้คำปรึกษาและคำแนะนำต่างๆ ตลอดจนทุกท่านที่ให้ความสนใจในครั้งนี้สำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ